สวัสดีครับผมผมปอกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับกับเมนูเด็ดอีกแล้วมื้อนี้มีงานปาร์ตี้เล็กนิดนึงครับผม ฉลองฉลองนิดนึงเพราะว่า พี่น้องทางแฟนเพจ เฟซบุ๊กเพิ่นติดตามครบช่องของผมนะครับครบ ห้าพันขึ้นแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับที่เขาไปติดตามเด้อครับเด้อ ฝากไปติดตาม พี่น้องทาง YouTube เขาไปติดตามทางเพจอีกนะครับผมไปเบิ่ง ผลงานทางพุ่นอีก ทางเพจ Facebook ครับผมมื้อนี้ สายเปย์เพิ่นก็ ครบ หมื่นคนติดตามแล้วครับทางเพจเพิ่นก็เลยโอ้เพิ่นเลย ฉลอง ล่มหมู
นี่ได้ผู้ตั้งต้นนี่พี่เด้
ใช่ล่ะโอ้
เพราะว่า เขาขาไว้เด้ว่าเป็นอาจารย์ให้เขาเด้แต่ละคน
เออผมก็เป็นลูกศิษย์คือกันล่ะให้ให้อาจารย์เป็นผู้แนะแนว
แนว
นำทางครับผม
ยังยังยังลูกศิษย์ต้องมาเสียค่าอีกพอดีอันนี้หมูต้องเหลือเส้นไว้อีกเด้
โอ้ <laughs> โอ้ใครดอกกิน เพิ่นเพิ่นกินบ่หลายดอกครับผม
กินน้อยเดียว
เออ
กินน้ำกัน
<laughs> ค่าค่ายบ่แพงครับผมค่าครูค่าอะไรเพิ่นบ่แพง นี่ครับ
เส้นไว้ดิ
อืมเซ็นไว้ก็ได้
คือขึ้นพอตั้งใจเนาะ
คือ <laughs> ผู้ละมื้อใด งามยามดีกับ จังจังกินกันเนาะโลดแหล้วอืมนี่แหละครับ หมู
มามา
ตัวใหญ่เลยนะตัวใหญ่นะเบาเนาะ
สายเปย์ อืม โอ้ใหญ่ใหญ่ก็
หมูหมูครับบ่แม่นหมา
มื้อนั้น เออ <laughs> เบิ่งเบิ่งหน้าดีๆครับผม
มันมันมีดังอยู่มันมีดังอยู่
เออ
หมาก็มีกันได้ดัง
อืม
เออดังคนละอย่าง
<laughs> ครับ
ปาดหูออกเนาะ
เพชรฆาตเอิ้น Channel ครับผม
คุณพ่อหูนี่ทักง้อ
โอ้นี่ครับเอา แก๊สกระป๋องมา ร่นมาขูดเอาเอาง่ายเนาะดีกว่าไปเฮาไปเผาก้านมะพร้าวแต่กี้เนาะเออแ
น้ำต้มน้ำ
งานก็จะได้กิน
ต่เก่าเฮาก้านมะพร้าวเด้อ
น้ำครับ
มันบ่มีอันเนี้ยตะกี้เนาะก็ได้ใช้การมะพร้าว
ครับ เออ ครับแล้วรอเบิ่งไปเรื่อยครับ โอ้ได้การเลยนี่ครับเห็ด เป่ามาขาวคนล้นครับผมดีครับผมโดย
ใส่สีสันจักหน่อยครับ
โดยเอิ้น Channel ครับผม
หนังมันกรอบหนังกรอบ
อืม
มันหดยาวๆเข้าไปตัว
อืม
น้ำมันสิบ่เสียบ
ครับเสร็จแล้วครับผมนี่เห็นบ่ ขาวน่ากินมากๆครับผม
ต้องล้างเลย ต้องปาดขี้หาด
โอ้ ร่างแบบนี้เลยบ่ครับเนี่ย
อืม
น้ำใกล้ๆ เหมือนซักผ้าไปเลย <laughs> ไห้เฮ็ดหยังอยู่นี่
ให้ซึ่งเบาเอ้ยเดี๋ยวซิมหมู
<laughs> ไห้คักไห้แน่เนี่ย
เจ้าต้องไปยืนมึงครับ
ของเราคือ
อืม
ยาวเลยบ่
อืม
ตาเหรอ
เลย โอ้
ให้ดูข้อขี้มูกออกความนี่ให้แห้งอยู่เนาะ
มา
ไว้
เบาครับเอามาให้ซิมบัดนี้ครับ
มาครับมา
ดี ดีใจครับคนนี้ดีใจ โอ้ย
เอาเออชนครับผม
ต้น โอ้หาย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 
แซ่บหลายจนไห้เห็นบ่ไอ้ไหม
คักอีหลี
อืม
แซ่บ
มีมีสี่ตอนครับผมหมูตัว
อืม
อืม
โอ้แซ่บเลยอ่ะ
คักคัก
โอ้แบบมันไม่ นี่นะครับ
โอ้ยเพียบอ่ะ
อืมโอ้ไม่หายแห้งครับผม
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอเพียให้
อืมครับครับครับผมเนี่ยครับ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเอาอยู่บ่เพียให้
รอชมยางต่อไปนะส่องใส่ไปเลย
เนาะเดี๋ยวจะเบิ้งครับผม
ส่องไอ้ไม้ส่องไอ้เอิญส่องไอ้บ้า
ครับ เบิ้งครับผมผมถ่ายแบบ
ทำแหละบัดนี้
เบื้องหลอกเบื้องหลัง
เอาเอาเนี่ยเอาแนวเดี๋ยวพ่อเอาแนวเอาแนวนี่ก็ได้ เอาไหน
ไอ้ไม้สิเฮ็ดหยังครับเนี่ย
มาครับขี่หาดขี่หาด เออเขาเอิ้นว่าขี่หาดหมูเนาะ สีมีแค่สองส่วนนี่แค่นั้นเด้ นี่มีแค่นี้เด้
โอ้เดี๋ยวครับหมูหมูตัว
อ่ะ ขี่หาด
อืมหมูตัวนี้เฮาสิเฮ็ด
ผู้ใดบ่เคยกินขี่หาดเนาะ
เฮาสิเฮ็ดอั่น
สันก้อนขี่หาดเออ
เฮ็ดกินเป็นที่แรกก็กินหูก่อนครับผม
หนัง ส่วนถึงสันคอมัน
โอ้ นี่ครับ ต้องขอบคุณสายเปเล่อีกแล้วครับ
การปาดขี่หาดต้องปาดทันทีเด้
ต้องบางเด้อ
อืม หมูหมูตอนนั้นกับ ไอ้ไม้ครับผมเพิ่นฉลอง
ขี่หาด
ตอนอยู่เถียงนาผมมื้อนี้ของ สายเปเล่ครับผม
สดๆเล่นมัน
จืดเล่นเหรอ
ขึ้นเลย
ฮะ
รสชาติมันจะเป็นคือจังอัน อ่า
แม่นบ่
เสือ
เสือร้องไห้ บอกซื้อซะ
อืม
มันสีบ่มันแบบจนเลี่ยนเด้
อ้ามาปิ้งด้วย
โอ้ยใส่เล่นแล้ว
เอ้ย ให้ผ้ากิน ซุกเดี๋ยวนี้ของแซ่บคือจังเสือร้องไห้ละ
โอ้
กินซุกมันไม่ใช่ตัวหรอกกินเลือดรวด
นี่ครับคุณพ่อ ไหมครับซิม
ขนสามตันพอ เดี๋ยวขน ครับ อืม เสือร้องไห้ดี
อืมเอาอีกตอนดู
อืม
เอามาปิ้งได้ไหมเดี๋ยวห้องไห้มันเบิดเลย
เอาแต่พอมาชิมมั้ง
อ๋อบ่สูง
โอ้แซ่บป่ะ เสือร้องไห้ดีๆเด้
คือบ่มีน้ำเจียว
บ่ได้ตัวเดี๋ยวทุกคนจะได้ชิม ให้เบาชิมมั้ง
ให้กินตัวที่
อืม
กินตลอดเลย
เจ้าหมูจากของแซ่บเอาชิม
โอ้นะครับมา เดี๋ยวคุยอีกแก้วอีกก่อนครับผม นี่ครับผม
มันแซ่บอยู่แล้วหมูอันนี้ขายกินตัวหนึ่งลงหน้าเลย
นี่
เสือร้องไห้บ่
อืมอืมนุ่มนุ่ม
เนี่ย เออเลี้ยวเนี่ย
อันเดียวกันเลย
นุ่มครับผมนุ่มนุ่ม
เออเลี้ยวแต่ว่า
อืม
มา
อืม
มา เอาไปย่าง
โอ้คุณพ่อบอกกล้าอันนี้เพิ่นจะเอาหาแนวไปย่างครับผม
เขาบอกว่าแซ่บก็เสือ
ว่าเอาละ
ย่างแซ่บมาก่อน
มา
กี่หาดกี่หาด
อย่ามาตัวกัดเถอะ
คุณพ่อเราไปย่างนะครับเนี่ย
หนังกี่หาดมันบ่แม่น
ตัว
อืม
อย่ามาตัวเอาสองเลย
ครั้งแรกในชีวิตเอาสองว่ะ
อืมเฮียตัวหวด
กี่หาดกี่หาด
เคยเห็นใน YouTube อยู่แล้วก็
กี่หาดจังไดอยู่ในคอมัน
ใส่เลย
อืม
เว้าบ่ถือ
เป็นไงเจ้าอันนี้ก็เสือในแซ่บ
สายเปรี้ยวแล้วกินแต่แซ่บเรียวผม
เดี๋ยวกัน
อืม
แซ่บเป็นบ่
อืม
นุ่มมัน
ได้เลย
กึดกึดดึดดึดนะ
ใส่อีกเลยเนาะสอง
แต่ว่าเห็นก็เจ้ากิน
สมบูรณ์ก็จะกินดิ
นั่นมันก็เจ้ากิน
เสือหรอบอกว่ามันแซ่บ
บ่เคยกินก็ใส่เยอะสองหมดแล้ว
บ่เคยกินเน้นบ่ตัวสิกินบ่
กี่หาดกี่หาด
อืม
แซ่บอีหลีติ
คือคือ
บ่เตะตัวมันบ่
อืม
นี่คุณพ่อเพิ่น เป็นแบบย่างครับผม ครับ จากเถียงหน้า สายไปเล่ครับผม
ก็หมู
อืม
หมูป่า
ครับ
นู่นน่ะแหละ
อันนี้ส่วนย่างนะครับ ที่บริย่าง
แซ่บรสหาดเพื่อนอ่ะ จากจวกเลย
อืม
สิหลอกบ่หลอกหัวมัน พาพาตัวก่อนมา
ตับย้อนบน
ย้อนมาย้อนมาเกี่ยวอ่ะคืนย่างเยอะ
ฝากเด้อ เดี๋ยวว่า เอาเล่นไปหรือบ่ไป
ธรรมดาละ
ธรรมดาคือกันนี่เนาะ
อืม
โอ้
หนึ่งสอง
นี่ครับ
อ่ะ
มาครับมา
ตับตับ
จักสิสดบ่สดแล้วมัน
นี่สดของแท้นี่เปิดกินเลยเนี่ย
ของแท้เนาะ
คั่วอยู่แล้วๆเด้ครับเดี๋ยวนี้อันลอกหนังอยู่แล้วอยู่
คำหน่อยหรือคำใหญ่เนี่ย
ธรรมดาธรรมดา
โตเนี่ยจักหน่อย เบ้า
ธรรมดาตับดิบ
อืม
อะดอกบ่เนี่ย
ธรรมดานี่ล่ะ
ตับสุนัขคือตับหมู
ตับหมูตับหมู
ตับ
ตับหมูบ่
ต่างกระแสอีกแล้ว
เผาดีๆก็คือกันเนี่ยแหละเนาะ
โอ้
อืม
ย มาม
อืม
เอาอยู่ว่าเรือนในโค้งมัน
แซ่บเนาะโอเค
โอ้นี่แหละครับเขาว่ากินข้าวโค้งโค้งอีหลีเอาแต่
กึดกึด
ยื่นเอาแต่ตับมันเนาะ
สุดยอด
ได้ยินบ่
อืม
ได้ยินอยู่บ่ ไม่หูดับหรือบ่
เอาเอิ้นชาแนลสิกินหัวใจครับผม
โอ้บ่กะบ่สู้ครับรุ่น
เอ้ให้ให้เที่ยวต่อ ไอ้เบา
มันละปะ
ไอ้เบลจับให้ไอ้เบาเนี่ย
ช่วยหน่อยนึงอยู่
โอ้นี่ครับ
โอเค เอาเราบ่บัดนี้
ถ้าดีกินดี
อืม
ไปพวกกินเลยนะ ท้าทายอยู่นะ
บ่ปาดตัวได้บัดนี้
มากินตับ
เอาเลย
มากินตับแล้วไข่ให้ฟัง
แต่คุณพ่อนี่ปาดนะนี่นี่ทาย
โค้งมัน
ตอนกันนะ
คุณพ่อนี่
นี่อย่าเฝ้าพระเอกอย่าเฝ้า
อืม
โอ้ตับมันบ่
ไอ้ไปเลย
เออ
เอาเอาไม้มา
ตอนไหน
โอ้นี่บอกว่ามันย้อนๆมันนี่บ่
ปิดปิดปิดกันเลยเอาไม้ปิดกันเลย อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า หากล้องไข่อยู่แน่นี่ เออสอง เอาเอาพอี่
น เอาพอมันซีมนำ
เอาคำยังไง เอาพอเพิ่นหน่อยครับหน่อยมันวี่หิมลงน้ำเด้น
อืม มันนี่แหละ
นั่นละอืมโอ้
อืมอืม
ต้องเอิ้น
ย
ตะนาย
อืม
โอ้ปาดบ่ต้องปาดว่ะเอาเลย
เอาก้านกับเอิ้น กับเอาแหมน
เอามามันแซ่บๆเลย
ประเภทกินตับเนี่ย แล้วบ่จิ้มแจ่วหลายเด้แล้วจิ้มพอ พอนิดๆเนี่ยเออ
โอ้ย
คำทอกปั้นแล้วตับ
โอ้
เอาบีเอาบีอันใส่และบัดนี้
ย
บ่ น้องคอน
ของคัก
เฮ้ยคักตะนาย
อืม อือคือบ่เห็น อืมดังงึบงึบเลยวะ
เกิดเกิดเกิดไปเลย
เสียวะ
โอ้เสียงดัง
เอาเดี๋ยวตอนหนึ่งให้บ่าวพันซะ
เอาไหม อืม ครับ
เดี๋ยวเราถาดไอ้ไปเลยจับกล้องไอ้เบาเลย
บ่บ่โอ้บ่ละตัดให้เนี่ย
โอ้
เอาวางไว้สิครับ
เอามา
นี่เด้มึงนี่ว่ากันว่าตับยอดมันคือมามัน
นี่ครับดีแล้ว
อ๋อ
ดีแล้วครับผม นะครับทุกช่องทุกเอฟ
อืม
ซี ทุกคนครับผมนี่ครับตับ คาโค้งหวานๆเลย
โอ้โห
กึดกึด
อืมก็คือดีว่าคือหยาบก็เป็น บ่บ่พลอยนะครับมันเป็น
กึด
ต้องเสพ
อืมนี่ตับยอดมัน
เคี่ยวย่ำเล็กน้อย
อืมแซ่บ
อ่ะนี่ครับ
ใส่ไปเลย ไปจะกินครับนี่
สายไปเรียนที่จัดให้เบิ้งอีกรอบครับผมเดี๋ยวรอเบิ้งครับผม
แมน
ครับครับ